หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีศาจมิติ ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ใครส่งปีศาจมีชีวิตตัวนี้มาวะ ไปจนถึงจุดสูงสุด ใครก็ตามที่ต้องการโจมตีเฉินฟาง ก็ไม่เว้นจะถูกฟันจนตายได้อย่างง่ายดายโดยสัตว์ประหลาดทั้งสอง คือไมเคิลและเจสัน เนื่องจากเขาจะไปเก็บขยะเฉินฟางจึงจะไม่เว้นมุมใดไว้เป็นธรรมดา ถ้ามอบหมายงานประเภทนี้ให้กับฮายาคาวะ อากิและฮิเมโนะพวกเขาอาจจะไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ แต่พวกเขาจะรู้สึกผิดที่ฆ่าคนบริสุทธิ์แทน แต่ถ้าหากมอบให้กับเฉินฟาง อย่างมากพวกเขาก็คงไม่ชอบความยุ่งยากนี้ คนคนนี้จะไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย ขยะมีมากมายเหลือเกิน ชั้นบนสุด ด้านหน้าสำนักงานที่ใหญ่ที่สุด เฉินฟางผลักประตูเปิดและเดินเข้าไป ชายวัยกลางคนซึ่งมีหน้าตาคล้ายกับคาทานะและชายชราอันธพาลที่เขาเคยเห็นมาก่อน กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้หนังแผ่นหลังของเขาเปียกไปด้วยเหงื่อ ในมุมหนึ่งของโต๊ะมีคอมพิวเตอร์จอใหญ่กำลังฉายภาพจากกล้องวงจรปิดของแต่ละชั้นอย่างชัดเจน โดยไม่มีข้อยกเว้นทุกตัวมีแขนขาล้มเกลื่อนพื้นไปหมด และคนที่ทำให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็คือชายผู้ยิ้มแย้มตรงหน้าเขานั่นเองอย่าตื่นตระหนกอย่ากลัวนี่เป็นเพียงภารกิจเล็กๆระหว่างโตเกียวกับโมเคเท่านั้นเฉินฟางหยิบแก้วกระดาษใช้แล้วทิ้งบนโต๊ะกาแฟราวกับว่าเขากำลังจะกลับบ้านเทน้ำร้อนใส่ถ้วยให้ตัวเองตรงหน้าตู้กดน้ำจากนั้นจึงนั่งลงบนโซฟาพร้อมกับน้ำร้อน ชายวัยกลางคนตัวสั่นและมีเหงื่อออกมากถ้าพวกเขามุ่งเป้าไปที่โมโกะเขาคงจะรู้เหตุผลมันเป็นเพียงมรดกที่พ่อของเขาทิ้งเอาไว้ในโรงรถใต้ดินแต่หากเป็นเช่นนั้นแล้วพวกเขาจะกำจัดซอมบี้ได้อย่างไร นั่นก็คือทั้งหมดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนอื่นในอาคารล่ะ ดูจากสถานการณ์แล้วเขาจะทำลายตัวเขาเองแน่นอนชายวัยกลางคนเอื้อมมือไปหยิบลิ้นชัก ในลิ้นชักมีปืนที่บรรจุกระสุนวางอยู่อย่างเงียบๆเขาไม่ได้บรรลุข้อตกลงกับปีศาจปืนแต่หลังจากที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาบรรลุข้อตกลงเขายังได้ปืนพกจากพวกเขาด้วย คุณอยากจะหยิบปืนไหมแน่นอนเฉินฟางที่ถือถ้วยชาอยู่มองเห็นการเคลื่อนไหวของชายคนนั้นเพียงแอร์วบเดียวแอร์แล้วก็พูดอย่างไม่ใส่ใจไม่ได้จริงจังแต่อย่างใด เว้นแต่ อาร์ พี จี จะโจมตีที่ใบหน้าของเชนฟางโดยตรงด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพของเชนฟางในปัจจุบันมันก็จะไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆได้เลยแน่นอนว่าแม้ว่า อาร์ พี จี จะโดนหน้าเขาจริงๆมันก็จะทำให้เฉินฟางรู้สึกอายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทำไมกลุ่มแอนตี้โมเคถึงต้องโจมตีสมาชิกในทีมของเราด้วยเมื่อเห็นท่าทีเฉยเมยของเฉินฟางชายผู้นั้นก็ยอมแพ้และทรุดตัวลงในที่นั่งพยายามรักษาศักดิ์ศรีตามปกติของเขาเอาไว้ เฉินฟางดูเหมือนจะจำเรื่องตลกๆได้และรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเขาฉันบอกว่าฉันมีภารกิจภารกิจที่ฉันได้รับคือการกำจัดขยะแอลมันเกิดขึ้นที่คนพวกนั้นไม่ได้ต้องการเป็นคนดีด้วยซ้ำพวกเขาไม่ใช่ปีศาจดังนั้นพวกเขาจึงถูกนับได้ว่าเป็นขยะเท่านั้น ขยะแม้ว่าคนในกลุ่มของเราจะทำเรื่องเลวร้ายมากมายแต่รัฐบาลก็ยกโทษให้ทั้งหมดแม้แต่หัวหน้าตำรวจก็ไม่สนใจพวกเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เฉินฟางไขว่ห้างแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วส่งข้อความหาจี้เย่ฉันกำลังทำภารกิจเบื่อมาก จี้เย่ไม่ตอบกลับข้อความแต่ส่งสีหน้าโกรธเคืองไปให้เฉินฟาง เฉินฟางคุณเพิกเฉยต่อฉันตลอดทั้งวันฮิเมโนะโกรธ เฉินฟางคืนนี้คุณอยากทานสุกี้ด้วยกันไหมฉันเตรียมวัตถุดิบใหม่ๆไว้แล้ว ฮิเมโนะโกรธเฉินฟางชิวและคนอื่นๆก็จะได้รับเชิญด้วยและเราจะกินข้าวด้วยกันไม่ใช่มาจิมะ ฮิเมโนะที่ไหนเฉินฟางไปร้านขายของเก่ากันเถอะ ฮิเมโนะโอเคเมื่อเห็นว่าจี้เย่เห็นด้วยเฉินฟางก็ยิ่งยิ้มมากขึ้นเขาจ้องดูชายวัยกลางคนที่ยังคงถ่มน้ำลายและพูดมากอยู่และถามว่าคุณเพิ่งพูดอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรฉันไม่รู้ว่าลูกชายคุณชื่ออะไรดังนั้นเรียกเขาว่าคาทานะดีกว่าตอนนี้เขาอยู่ในมือเราแล้วพวกเขาเป็นคนรับผิดชอบในการยิงที่โตเกียวฉันต้องการความร่วมมือจากคุณตอนนี้เขียนชื่อคนที่ทำข้อตกลงกับกันเดมอนลงไป นี่คือสิ่งที่มากิมะควรทำเธอมีเจตนาไม่ดีเลยเฉินฟางไม่สามารถช่วยแต่บ่นได้ เขาได้เป็นกัปตันเพราะเขามีอำนาจมากขึ้นไม่ใช่เพราะเขามีความรับผิดชอบมากขึ้น ชายวัยกลางคนกล่าวว่าแต่คนที่อยู่ในกลุ่มของพวกเราที่เซ็นสัญญากับกันเดวิลนั้นถูกคุณฆ่าตายหมดระหว่างทางขึ้นไป เฉินฟางโบกมือฉันต้องการทุกอย่างรวมถึงของจากองค์กรอื่นด้วย ถ้าคุณร่วมมือฉันก็จะให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ถ้าคุณไม่ร่วมมือเราก็ได้แต่บอกลาเท่านั้นเฉินฟางกล่าว แม้ว่าน้ำเสียงจะดูสบายๆแต่ชายวัยกลางคนก็ไม่กล้าที่จะคิดมากเกินไป คนคนนี้ค่าทางของเขาขึ้นมาทั่วทั้งอาคารมีพวกอันธพาลมากกว่าร้อยคนและพวกเขาถูกสังหารโดยเขาและชายสวมหน้ากากสองคนเขาเป็นปีศาจที่มีชีวิตที่รู้วิธีต่อสู้จริงๆขอมาจากร่วมมือครับขอมาจากร่วมมือครับเขียนมันลงไปตอนนี้เลย ในไม่ช้ารายชื่อที่มีชื่อหลายสิบชื่อก็ถูกนำเสนอให้กับเฉินฟาง ทุกคนในรายชื่อต่างก็ทำธุรกรรมกับกันเดมอนสำเร็จโดยไม่มีข้อยกเว้นและเป็นกระดูกสันหลังของแต่ละแก๊งปืนของแก๊งอื่นๆก็ซื้อมาจากพวกนี้หมดเลย ฉันเขียนทุกอย่างลงไปแล้วดังนั้นคุณปล่อยฉันไปได้แล้ว เอาละไปกันเถอะเจอกันใหม่เฉินฟางรักษาคำพูดของเขาอย่างไรก็ตามเขาเป็นปีศาจและถือสัญญาอย่างจริงจังมาก เมื่อเห็นเฉินฟางเดินออกไปจากประตูชายวัยกลางคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจในที่สุดหากไม่มีอะไรไม่คาดคิดเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้พลังของกลุ่มจะตกต่ำลงอย่างแน่นอนและหมาจิ้งจอกจากกลุ่มอื่นก็จะใช้โอกาสนี้ในการยึดครองดินแดนที่เดิมเป็นของกลุ่มเช่นกัน ก่อนที่เขาจะถอนหายใจเฉินฟางที่เดินออกไปจากประตูแล้วหันกลับมาทันที เขาเขย่าโทรศัพท์แล้วพูดว่ายังไงก็ช่วยฉันบันทึกข้อความหน่อย ชายวัยกลางคนเกือบร้องไห้ออกมาด้วยความกลัวขี่ลงไปข้างล่างเลย ชายชราสวมสูทที่ใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยโดยพับข้อมือและข้อเท้าขึ้นเป็นวงกลม สมาชิกแก๊งนับสิบคนซึ่งแต่เดิมเคยก้าวร้าวตอนนี้กลับมารวมกันเป็นขยะอีกแล้ว ชายชรากำลังถือศีรษะมนุษย์ไว้ในมือและกัดแทะมันเมื่อเขาเห็นเฉินฟางเข้ามาเขาก็โยนหัวของเขาออกไปทันทีเดินไปข้างหน้าด้วยความตื่นเต้นโค้งคำนับและกล่าวว่ากัปตันมีคนทั้งหมดยี่สิบสามคนฆ่าพวกเขาให้หมด เฉินฟางพยักหน้าโทรหาบริษัทโมเกตโลจิสติกในไม่ช้าสมาชิกฝ่ายโลจิสติกก็รีบเข้ามาและเมื่อพวกเขาเห็นเฉินฟางพวกเขาก็ยืนตัวตรงทันทีและตะโกนด้วยความเคารพสวัสดีกัปตัน เฉินฟางโบกมือของเขาขอขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของพวกคุณเพื่อนๆ ไม่ยาก เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดหก หลังจากรู้สึกถึงความสุขที่ได้รับจากตำแหน่งนี้เฉินฟางก็บันทึกข้อมูลและออกจากที่เกิดเหตุพร้อมกับชายชรา เฉินฟางถือบันทึกเสียงไว้และไม่ได้ไปที่ร้านขายของเก่าโดยตรงเพื่อรอให้จี้เย่และคนอื่นๆมาถึงในตอนเย็นบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองทั้งหมดเป็นความผิดของกันเดมอน คุกแห่งหน่วยต่อต้านเวทมนต์ตั้งอยู่บนชั้นใต้ดินห้าของศูนย์วิทยาศาสตร์โตเกียวไทมะ ผู้ก่อเหตุหลักในการยิงคืออากาเนะซาวาตาริและคาทานะขณะนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำแห่งนี้ ก่อนหน้านี้เฉินฟางซึ่งเป็นเพียงหัวหน้าทีมเล็กๆไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปได้แต่ตอนนี้ในแผนกต่อต้านปีศาจทั้งหมดเขานั้นอยู่เหนือคนอื่นๆไม่ต่ำกว่าใครเลย ง่ายๆแค่เข้าประตูหลังไม่ว่าจะเป็นประตูหลังไหนก็ตาม ผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ที่นี่ได้แก่แต่ไม่จำกัดเพียงมนุษย์และปีศาจ โดยทั่วไปมีเพียงผู้ที่ยังถูกทรมานหรือก่ออาชญากรรมร้ายแรงมากเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ บังเอิญว่าอาเคนซาวาตารีและคาตาน่ามีทั้งคู่ ในเหตุการณ์ยิงกันมนุษย์เกือบทั้งหมดในวิทยาศาสตร์ต่อต้านเวทมนต์ของโตเกียวถูกกำจัดออกไป และผู้ที่เหลือไม่กี่คนก็ลาออก ขณะนี้ตงซานเสี่ยวหงเป็นนักล่าปีศาจเพียงคนเดียวจากช่วงก่อนการกราดยิง สองคนนี้พักที่นี่โดยไม่มีข้อยกเว้น เมื่อเห็นเฉินฟางปรากฏตัว ร่างของซาวาตาริอากาเนะที่กำลังขดตัวอยู่ในมุมห้องสั่นเทิ้ม พันต้นขาเรียวเล็กที่เปิดออกด้วยเสื้อสอเวเตอร์หลวมๆ เธอยังคงจำได้ว่าตอนที่เธอถูกเหล่ามอนสเตอร์ในร้านกาแฟรุมล้อม สถานการณ์เกือบจะพลิกกลับแล้วแต่เพราะการปรากฏตัวของชายคนนี้ เขาจึงฆ่าดาบซามูไรได้ในครั้งเดียว และยักษ์สูงหนึ่งร้อยเมตรที่เขาเรียกออกมาก็ยังใช้ดาบเพียงเล่มเดียวตรึงปีศาจงูจนตายได้อีกด้วย ความแข็งแกร่งอันท่วมท้นเช่นนี้ไม่อาจลืมได้ ฉันเกรงว่ามีเพียงคนที่อยู่ในระดับกันเดมอนเท่านั้นที่จะมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วผู้หญิงคนนั้นมาคิมะเธอเป็นปีศาจประเภทไหนสำหรับโมโกะ อากาเนะซาวาตาริมีความรู้สึกอาฆาตแค้นอย่างมาก ข่าวกรองนั้นมีรายละเอียดมากกว่าอันอื่น แต่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วพวกมันกลับเป็นของปลอมทั้งหมด เฉินฟางมองไปรอบๆห้องขัง เป้าหมายถูกพบอย่างรวดเร็ว ดาบซามูไร ชายชราเดินตามหลังเฉินฟางแต่ชุดสูทขนาดใหญ่ที่เขาสวมอยู่ยังทำให้เขาดูตลกมาก แต่บัดนี้เซดูเคียนไม่กล้าประมาทใครก็ตามที่ติดตามเฉินฟาง ของเก่านี่คงจะเป็นสัตว์ประหลาดแน่ๆ เมื่อรู้สึกถึงสายตาของเจ๋อตูอากาเนะเฉินฟางก็หันศีรษะและยิ้มเล็กน้อย พร้อมกับเขย่าสร้อยข้อมือที่ข้อมือของเขา จุดที่สร้อยข้อมือถูกเชื่อมต่อคือจุดที่หัวงูกัดหางงู เมื่อเผชิญหน้ากับอากาเนะซาวาตาริหัวของงูดูเหมือนจะเปิดดวงตาสีแดงเข้มของมันขึ้น อากาเนะซาวาตาริสูดหายใจเข้าลึกเขาไม่กล้าหายใจเลย แม้แต่ปีศาจงูยังก่อกบฏ เธอเป็นมักเกิลใช่ไหม ไม่ครับยังมีสัญญากับกันเดมอนอยู่ด้วยแค่ สองหมื่น เหรียญนีออนก็สามารถแลกเป็นปืนได้ มีประโยชน์โคตรโคตรเลย เมื่อผู้ชายคนนี้กางปีกออกการยิงของคนนับสิบคนก็ไม่สามารถก่อให้เกิดอันตรายใดๆได้ เฉินฟางเหลือบมองไปที่ขาของเขาตบริมฝีปากของเขาและเปิดประตูหน้าห้องขังดาบซามูไร ในขณะนี้ดาบซามูไรได้กลับคืนสู่ร่างมนุษย์แล้ว โดยมีมือถูกล็อกด้วยโซ่เหล็กและแขวนอยู่กลางอากาศ เมื่อเห็นเฉินฟางเข้ามาคาทานะก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่หลับตาลง แม้ว่าเขาจะไม่สามารถชนะได้แต่เขายังคงมีกระดูกสันหลังของนักเลง แต่ในไม่ช้านี้ ดวงตาโตคู่ที่เคยปิดอยู่ก็ลืมขึ้นอีกครั้ง ลูกนี่พ่อเอง เมื่อได้ยินเสียงนั้นดวงตาของคาทานะก็หรี่ลงแม้ว่าคำพูดดังกล่าวจะฟังดูไม่เหมือนเป็นนิสัยของพ่อของเขาโดยปกติก็ตาม แต่เสียงนั้น ไม่มีอะไรผิดพลาดนี่คือพ่อของเขา คุณทำอะไรกับพ่อของฉัน คาทาน่าตระหนักทันทีว่าครอบครัวของเขาถูกปล้น และถามเฉินฟาง พ่อของฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณไม่รู้เหรอว่าภัยพิบัติจะไม่ส่งผลกระทบต่อครอบครัวของฉัน เฉินฟางเอานิ้ววางไว้หน้าปากแล้วเป่า เงียบ ฟังต่อไป พอยิ่งผมมีอำนาจมากเท่าไรผมก็ยิ่งคร่ำครวญถึงความเปราะบางของมนุษย์มากขึ้นเท่านั้น พอต้องจำไว้ว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่ ในบันทึกเสียงเสียงของชายคนนั้นหยุดชะงักเล็กน้อย คาทานะยกหูขึ้นพ่อของเขามีอะไรจะบอกเขาจริงๆเหรอ มาซากะผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าฉันคือคนในกลุ่มเราจริงๆเหรอ พลังของครอบครัวตนเองโดยไม่รู้ตัวได้แทรกซึมเข้าสู่แผนกต่อต้านเวทมนต์แล้วหรือ ในบันทึกเสียงประโยคครึ่งหลังในที่สุดก็ออกมา สิ่งที่คุณเพิ่งพูดไปเป็นเรื่องไร้สาระ ดาบซามูไร ย่า ถ้าคุณถูกคุกคามคุณจะอายต่อไป เอาล่ะคดีของปู่ของคุณถูกสอบสวนแล้วมันไม่ได้ทำโดยคุณเฉินฟางและเด็กที่ชื่อเดนฉี เขาถูกหลอกด้วยสัญญากับปีศาจซอมบี้และเปลี่ยนตัวเองเป็นซอมบี้ไร้สติ เขาจึงโจมตีพวกมันและถูกฆ่าตาย เมื่อวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายแล้ว ปู่ของคุณเสียชีวิตเพราะความผิดของเขาเอง สิ่งเดียวที่เราทำได้เพื่อเขาคือการรำลึกถึงเขา เนื่องจากคุณเลือกที่จะเป็นอันธพาล คุณจึงต้องยอมรับชะตากรรมของคุณอย่างใจเย็น ฉันรู้ว่าคุณเป็นเพียงผู้เข้าร่วมที่ถูกหญิงสาวชื่อเซดู อากาเนะสะกดจิตจริงๆแล้วคุณเป็นคนใจดีแม้ว่าคุณจะฆ่าสัตว์ประหลาดที่กลายเป็นซอมบี้ คุณก็จะรู้สึกผิดหันหลังกลับเถอะ การบันทึกเสร็จสิ้นแล้ว ฉันสาบานต่อพระเจ้าเฉินฟางไม่มีความตั้งใจที่จะขู่เข็นในเวลานั้น ยกเว้นประโยคแรกซึ่งเป็นคำขอของเขา ประโยคที่เหลือเป็นความคิดของชายคนนั้นเอง ชายผู้ครอบครองอาวุธนั้นหายากและเป็นอมตะโดยธรรมชาติ แม้ว่าพวกมันจะเป็นปีศาจที่ถูกสาป แต่หลังจากถูกฆ่าไปครั้งหนึ่งพวกมันก็สามารถฟื้นคืนชีพได้ทันทีเพียงแค่กดสวิตช์ เซียนชรายืนอยู่ข้างหลังเขา เขาคือผู้กระทำความผิดทางโทรศัพท์ เขาให้พลังแต่เขาคือซอมบี้ซอมบี้จะให้พลังอะไรได้ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคนให้เป็นซอมบี้เท่านั้นเหรอ เขาทำสัญญาได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่อีกฝ่ายไม่รับและไม่สามารถรักษาสติเอาไว้ได้ เขาเป็นอะไรไป ฉันพูดชัดเจนแล้วว่าการตายของปู่ของคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา การแก้แค้นของคุณเป็นเพียงความคิดปรารถนาของคุณ ไม่มีใครเป็นหนี้คุณเลยแต่คุณกลับทำให้ผู้คนบริสุทธิ์เสียชีวิตมากมาย แม้แต่อาคารของกลุ่มของคุณยังถูกโจมตี เมื่อฉันมาถึงมีเพียงพ่อของคุณเท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อได้ยินคำพูดของเฉินฟางดวงตาของคาทานะก็เบิกกว้างด้วยความโกรธ และเขาดิ้นรนอย่างสิ้นหวังแต่โดยที่ไม่อาจเปลี่ยนร่างได้ เขาได้แต่โกรธอย่างช่วยอะไรไม่ได้ ทีมถูกโจมตี ใครทำ บอกฉันหน่อยใครทำ เฉินฟางผงะถอยอย่างเย็นชา เขาเหลือบมองเซดูอากาเนะในห้องขังอีกด้านแล้วพูดว่า ถ้าแผนล้มเหลวใครอีกที่จะเป็นคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานมากที่สุด ซาวาตาริอากาเนะที่เพิ่งชมการแสดงได้ขมวดคิ้วเหตุใดสองคนนี้จึงมองดูเธอ ไม่ใช่ฉันแน่นอนไม่ใช่ฉันแน่ๆ ฉันติดคุกมาตลอดและปีศาจงูก็ยกเลิกสัญญากับฉัน ฉันไม่มีความสามารถที่จะวางแผนอะไรแบบนั้น เซดูอากาเนะรีบอธิบายถ้าเธอไม่อธิบายเรื่องใหญ่ๆคงจะเกิดแน่ๆ แน่นอน ฉันไม่ได้บอกว่าเป็นคุณทำไมคุณถึงยอมรับล่ะ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดย่า เฉินฟางกล่าวว่าเป็นปีศาจปืนที่ทำคนทั้งหมดที่เซ็นสัญญากับปีศาจปืนถูกควบคุมโดยปืนและเริ่มฆ่าคน โชคดีที่ฉันได้รับคำสั่งและมาถึงทันเวลา แม้ว่าโชคร้ายที่คนส่วนใหญ่เสียชีวิต ฉันก็ยังช่วยพ่อของคุณไว้ได้ โดยสรุปแล้วการจะโยนความผิดให้กับปีศาจปืนนั้นไม่ใช่เรื่องผิดเลย ซาวาตาริอากาเนะก้มหัวลง เขาโอบขาเรียวคู่นั้นด้วยมือทั้งสองข้างด้วยความสงสัย ด้วยการใช้หัวของปีศาจโง่เขลาที่มีเขาสีแดง เขาจึงรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องไร้สาระของเฉินฟาง คาทานะพยักหน้าอย่างจริงจัง ขอบคุณมากคุณเฉินฟาง ซาวาตาริอากาเนะ บ้าเอ้ยฉันเชื่อจริงๆนะ บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามใครบอกว่าเฉพาะผู้ที่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างเท่านั้นที่เป็นฮีโร่ ไม่แปลกใจเลยที่ฉันถูกหลอกโดยเซดูไซคนประเภทนี้และที่คอยหาเรื่องหลอกลวงฉันอยู่เสมอ เฉินฟางใส่โทรศัพท์กลับเข้าไปในกระเป๋าของเขา ไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันนี่คือสิ่งที่ฉันควรทำในฐานะนักล่าปีศาจของแผนกต่อต้านเวทมนต์ เฉินฟางตบหน้าอกของเขาและพูดอย่างชอบธรรม ชัดเจนว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ทำเรื่องแบบนั้น ถึงแม้เจ้าจะถูกหลอกโดยหญิงชั่วร้ายคนนั้น เซดูซีข้าพเจ้าก็รู้ว่าเจ้ายังสามารถรอดได้ ตอนนี้เจ้ามีทางเลือกอยู่สองทางเท่านั้น ก่อนอื่นจงเข้าร่วมหน่วยต่อต้านอสูรและกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฉัน ฉันจะให้อภัยความผิดในอดีตทั้งหมดของคุณ และให้โอกาสคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ ประการที่สองการสอบสวนของเซอร์ดูเชียนกับคุณสิ้นสุดลงแล้ว หากไม่มีอะไรไม่คาดคิดเกิดขึ้น คุณจะถูกจองจำที่นี่ตลอดชีวิตแม้ว่าคุณจะเป็นมนุษย์อาวุธและมีร่างกายเป็นอมตะ ร่างกายของคุณก็ยังคงแก่ชรา มีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้น หนึ่งคือดำเนินชีวิตต่อไปโดยไม่ต้องกังวล และอีกทางหนึ่งคือต้องทนกับการทรมานไม่รู้จบ หลังจากเฉินฟางพูดจบเขาก็จ้องมองไปที่ดาบซามูไร เช่นเดียวกับมาคิมะในอดีต เขายังต้องเลือกระหว่างสองทางเลือก นักดาบเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงหันไปมองเจ๋อตูเชียนที่อยู่ข้างๆเขา เขาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าเป็นผู้หญิงคนนี้เองเซดูซีที่หลอกฉัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงทำผิดพลาดมากมาย ฉันอยากจะแก้ไข เพื่อชดใช้บาปของฉัน ดวงตาของเซดูซีเบิกกว้าง คุณแค่โยนความผิดมาที่ฉันคนเดียวใช่ไหม ฉันรายงานว่าไอ้นี่อยู่เบื้องหลังองค์กรที่สร้างซอมบี้ พยายามสร้างกองทัพและวางแผนก่อตั้งระบอบการปกครอง เซดูซีพูดเสียงดัง ถ้าไม่ใส่หมวกขี้เหม็นตอนนี้วันหลังก็จะใส่ไม่ได้อีกแล้ว ร่างกายของคาทานะตึงเครียดขึ้นกลัวว่าสถานการณ์ที่เพิ่งดีขึ้นจะกลับเป็นตรงกันข้าม คุณรู้ไหมว่าแผนกต่อต้านเวทมนต์เป็นองค์กรสาธารณะ ก่อนที่ความตึงเครียดจะผ่านไปฉันรู้สึกว่ามีคนตบไหล่ฉันและใครบางคนก็พูดว่าดีจังที่มีความทะเยอทะยานสูงส่งแบบนี้ เจอดูเชียน คาทานะ น่าเสียดายจริงๆ ซอมบี้พวกนั้นน่าจะถูกกำจัดไปแล้ว เฉินฟางกล่าวด้วยความรู้สึกเสียใจเล็กน้อย ตอนนี้ไม่มีร่องรอยของพวกเขาเลย เซดูซีพูดอย่างไม่ยอมแพ้ มันอยู่ในโรงรถใต้ดินของตึกโตเกียวของพวกเขา มันเต็มไปด้วยซอมบี้ คุณจะรู้เองถ้าไปดูมัน คาทานะไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ยังคงเงียบอยู่หากเขาค้นหาอะไรแบบนี้จริงๆ เขาจะต้องพบมันไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เขาทำได้เพียงหวังว่าชายสัตว์ประหลาดตรงหน้าเขาจะเป็นคนของเขาจริงๆ ฉันรู้แน่นอนฉันเป็นคนทำความสะอาดมันเอง ซาวาดะอากาเนะ ย่า พวกคุณคงจะร่วมมือกันแน่ๆ นี่คงจะเป็นการสมรู้ร่วมคิดระหว่างพวกคุณสองคนแน่ๆ โอเคคุณอยากสัญญากับฉันไหม เซ็นสัญญากับฉันซะถ้าเธอทรยศฉันฉันจะตามล่าเธอไม่รู้จบ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามก็ขึ้นอยู่กับคุณที่จะตัดสินใจ คาทานะสูดหายใจเข้าลึกๆภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันนี้ถ้าเขาตอบว่าไม่เขาจะถูกทำลายอย่างไร้มนุษยธรรมอย่างแน่นอน ไม่สิไม่ใช่แม้กระทั่งไร้มนุษยธรรมด้วยซ้ำ ฉันเห็นด้วย เมื่อได้ยินคำตอบที่เขาต้องการเฉินฟางก็ยิ้มด้วยความพึงพอใจ การสนทนาสิ้นสุดลงและสัญญากับปีศาจก็ถูกผูกไว้กับดาบซามูไรโดยพลังที่มองไม่เห็นอีกด้วย จากนี้ไปตราบใดที่ดาบซามูไรทำอะไรบางอย่างที่ขัดต่อเจตจำนงของเฉินฟาง เฉินฟางก็จะสามารถสัมผัสได้ แม้ว่ามันจะไม่ใช่สัญญาแห่งความตายทันที แต่มันก็เพียงพอสำหรับเฉินฟางแล้ว หากดาบซามูไรไม่เชื่อมข้อเขาไว้ตลอดชีวิต เฉินฟางก็คงจะปรากฏตัวอยู่ข้างหลังเขา แม้กระทั่งที่ส่วนปลายของโลก อมตะชราจ้องมองดาบซามูไรเห็นได้ชัดว่าเขามีคู่แข่งใหม่ เจ๋อตู้เฉียนมองเฉินฟางด้วยความหวังในดวงตาของเธอ จะได้อันหนึ่งหรือสองอันก็ดี ให้โอกาสฉันหน่อยฉันอยากเป็นคนดีครั้งหน้า เฉินฟางส่ายหัวถึงแม้ว่าเซดูอากาเนะจะมีขาสวยยาวและใบหน้าน่ารัก แต่รูปร่างของเธอกลับได้สัดส่วนและยังมีลอนอีกด้วย ไขมันเพียงเล็กน้อยบริเวณหน้าท้องทำให้เธอดูกลมและเพรียวบางมากขึ้น บ้าเอ้ยหัวใจของเฉินฟางเป็นของจี้เยอทั้งนั้น ตัวเป็นของมาชิมาล้วนๆ เขาไม่อาจทนต่อผู้หญิงอื่นได้อีกต่อไป ไม่มีแพ้รับบาปอย่างคุณมากนักที่จะรับความผิดได้อย่างราบรื่น เฉินฟางบีบคางของเขามองดูขาของเจ๋อตูอากาเนะและพูดว่า ลูกศิษย์ของซาวาตาริอากาเนะหดตัวลง ยังมีหวัง ในขณะนี้เธอได้เผยขาทั้งสองข้างที่ถูกปกปิดด้วยเสื้อสอเวเตอร์โดยตรง ทั้งหมดนั้นทำโดยกันเดมอนเขาควบคุมฉันอยู่ตอนนั้นจนกระทั่งตอนนี้หลังจากที่ฉันเข้าไปในห้องขังฉันถึงได้รู้สึกตัวอีกครั้งตอนนี้ฉันไม่มีประโยชน์สำหรับกันเดมอนอีกต่อไปถ้าคุณปล่อยฉันไปฉันจะทำหน้าที่เป็นสายลับของเขาต่อไปได้ ดำเนินการสืบสวนเรื่องของกันเดมอนต่อไปเซียนชราจ้องมองเซดูอากาเนะด้วยสายตาของเขาเขาเป็นคนเดียวที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่คิดว่าเซดูอาเคนมีอยู่จริงและยังคงพยายามหาช่องโหว่ในนั้น เฉินฟางส่ายหัวการพ่ายแพ้ต่อแผนกวิทยาศาสตร์เวทมนต์ครั้งนี้หนักหนามากหากเราไม่จับใครสักคนที่สามารถรับโทษและถูกประหารชีวิตได้มันก็จะไม่สำเร็จได้รับการยืนยันแล้วว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นเราไม่สามารถใช้ปีศาจรับโทษได้ เฉินฟางได้ให้คำตอบมาตรฐานไว้แล้วหากเจอตู้เฉียนพูดได้จริงๆเฉินฟางก็คงช่วยเธอไม่ได้ท้ายที่สุดแล้วนักล่าปีศาจที่ตายไปเหล่านั้นก็ไม่ดีเท่ากับสุนัขของครอบครัวมาคิมะสำหรับเฉินฟาง โดยธรรมชาติแล้วว่าจะไม่มีเรื่องเศร้าใดๆเกิดขึ้นเลยสมองของซาวาตาริอากาเนะทำงานอย่างรวดเร็วและเธอก็เอ่ยชื่อออกมาอย่างรวดเร็วเป็นผู้ชายที่ชื่อมิคามิเขาเป็นคนมอบข้อตกลงกับปืนเดวิลให้ฉันตั้งแต่แรก เฉินฟางไม่สนใจว่าสิ่งที่เจอตู้เฉียนพูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เขาเพียงรู้ว่ามีคนกำลังรับผิดยินดีด้วยคุณสามารถโน้มน้าวใจฉันได้สำเร็จ ตัวตนของพวกคุณทั้งคู่นั้นละเอียดอ่อนถึงแม้ว่าฉันจะปล่อยคุณไปคุณก็จะไม่สามารถเดินในที่โล่งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณคือพลังแห่งความมืดที่ต่อต้านแผนกวิทยาศาสตร์เวทมนต์ที่เรียกว่ารูทเฉินฟางกล่าว ในส่วนของโมเก้ไม่หรอกงานของมากิมาหลายอย่างเบี่ยงเบนไปจากจุดประสงค์ของโมเก้ที่ไม่ต้องการให้ฆ่าคนบริสุทธิ์เฉินฟางไม่สามารถจัดการกับพวกมันมากเกินไปได้คนอื่นอาจพบว่าเป็นเรื่องยากแต่หากเกิดขึ้นบ่อยเกินไปผู้ที่ใกล้ชิดกับเฉินฟางก็จะรู้เร็วๆนี้ ดังนั้นพลังที่ซ่อนอยู่ในความมืดนี้จึงมีความจำเป็นเช่นกัน ตำแหน่งของเฉินฟางก็ยังคงเหมือนกับของมากิมะเสมอมันไม่ใช่เพื่อความยุติธรรมแต่เพียงเพื่อใช้สิทธิของตัวเองให้ดีขึ้นยิ่งสถานะของมากิมะสูงขึ้นสถานะของเฉินฟางก็จะสูงขึ้นเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นสัญญาแห่งความสุขร่วมกันยังทำให้ทั้งสองยืนอยู่ในสถานะเดียวกันเพื่อครองโลก เขาเพียงต้องการไปถึงจุดสูงสุดทีละขั้นทีละขั้นเขาต้องการที่จะเป็นเจ้าที่สูงที่สุดบ้าเอ้ยเขาไม่อยากทำแบบนั้น รู้ในแผนกวิทยาศาสตร์ต่อต้านเวทมนต์มีแผนกแบบนั้นด้วยเหรออากาเนะซาวาตาริอดไม่ได้ที่จะถาม ตอนนี้ฉันมีมันแล้วจากนี้ไปชื่อรหัสของคุณคือดันโซส่วนชื่อรหัสของคาทานะคือซารุโทบิพวกคุณทั้งสองจะเป็นมือขวาของฉันเฉินฟางกล่าวพร้อมตบไหล่พวกเขาและให้กำลังใจพวกเขาว่าทำงานหนักเถอะตราบใดที่เวลายังเหมาะสมและโลกยังลืมเหตุการณ์นั้นไปคุณสามารถมีชีวิตอยู่อย่างเปิดเผยในโลกและกลายเป็นฮีโร่ได้ ใครบอกว่ามีแต่คนที่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างเท่านั้นที่เป็นวีรบุรุษก็เพราะมีคนอย่างพวกคุณที่ช่วยเหลือกันอย่างลับๆนั่นแหละที่ทำให้ประเทศนี้และโลกนี้สวยงามได้ขนาดนี้ ภายใต้แพนเค้กชายทั้งสี่คนเดินออกมาจากคุกใต้ดิน แม้ว่าเค้กจะแข็งไปนิดหน่อยแต่ทั้งสองก็ยังกลืนมันอยู่ดีมันดีกว่าตายบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ลนการ์ดคนดี มองดูสาวกผู้ภักดีของรากออกไปเซียนชราติดตามเฉินฟางและถามด้วยความสับสนท่านหลอดฉันไม่เข้าใจพวกมันไม่มีค่าอะไรเลยทำไมท่านถึงต้องการพวกมันเป็นตัวแทนถ้ามันเป็นงานที่สกปรกและน่าเบื่อพวกนั้นฉันสามารถทำได้ตราบเท่าที่ท่านหลอดต้องการ เฉินฟางโบกมือและพูดว่าถ้าคุณเข้าใจฉันไม่ใช่เจ้านายของคุณคุณอยากเป็นพนักงานประจำแล้วคุณทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นได้อย่างไรฉันต้องการนำคุณไปบนเส้นทางที่ถูกต้องวิธีการที่คดโกงเช่นนี้ควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่กลายเป็นอาชญากรไปแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของเฉินฟางดวงตาของเซียนชราก็เบิกกว้างเล็กน้อยแต่ก็สงบลงอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าเฉินฟางมีข้อพิจารณาของเขาเนื่องจากมันเป็นกองกำลังลับเขาจึงต้องเตรียมใจที่จะถูกทอดทิ้งเร็วหรือช้าการรับผิดถือเป็นเรื่องธรรมดาและการเป็นแพะรับบาปก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันการปล่อยให้ชายชราไปก็เหมือนกับการยอมสละแตงโมเพื่อแลกกับเมล็ดงา ขอบคุณครับกัปตัน ชายชรากล่าวด้วยความขอบคุณแก่เฉินฟาง การรับสมัครผู้เป็นอมตะชราดำเนินไปอย่างราบรื่น และเขาไม่จำเป็นต้องมีมาคิมาให้แสดงหลักฐานด้วยซ้ำ ตราบใดที่เฉินฟางไปที่สำนักงานลงทะเบียนและพูดสักคำ เขาก็จะได้รับการตอบรับโดยตรงเฉินฟางมองไปที่เซียนชราผู้สวมเครื่องแบบที่เหมาะสมและเจสัน ไมเคิลอยู่ข้างหลังเขาเขาก็ประหลาดใจที่พบว่าไม่มีใครอยู่ในทีมของเขาเลย อำนาจของกัปตันเรือมันน่ากลัวจริงๆ สิ่งของที่เคยห่อหุ้มอย่างแน่นหนาในอดีต ตอนนี้สามารถลากเข้ามาที่ประตูได้ และให้เขามองอย่างกล้าหาญตราบใดที่คุณเข้าไปใกล้ ขณะที่เฉินฟางกำลังเดินเขามองเห็นเจสันและไมเคิลซึ่งเป็นคนโง่สองคนยังคงยืนอยู่ข้างหลังเขาและมองหน้ากันอย่างโง่เขลาเขาเพียงหันศีรษะและปล่อยให้ทั้งสองคนหันกลับมาโจมตีเขา วินาทีถัดไป อาผู้อาวุโสเฉิน ผู้อาวุโสเฉินฟาง ไม่ สวัสดีกัปตัน เฉินฟางหันศีรษะกลับไปและมองเห็นหญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้าเขา เธอมีผมหน้าม้ายาวปานกลางที่ด้านขวาของผม มีกิ๊บสีแดงสองอันที่ด้านซ้ายมีไฝสี่อันบนใบหน้า สองอันอยู่ที่มุมซ้ายของดวงตา อันหนึ่งอยู่ที่แก้มซ้ายและอันหนึ่งอยู่ใต้มุมปากขวา และมีผมเปียสั้น เธอสวมกระโปรงยาวลายสก๊อตซึ่งดูไม่เข้ากับบรรยากาศของชั้นเรียนวิทยาศาสตร์เวทมนต์เลย เธอก้มหัวลงและวิ่งไปข้างหน้า ผลก็คือเขาเดินชนเฉินฟางเข้าอย่างจังเมื่อเห็นว่าเขาชนเข้ากับใครตงซานเซียวหงก็รีบขอโทษทันทีตัวตนของเฉินฟางเป็นที่รู้กันดีในหมู่สมาชิกทุกคนในแผนกวิทยาศาสตร์เวทมนต์พลทหารมาร์คเซยกัปตันพลทหารมาร์คเซยฉันไม่ได้ตั้งใจ เซียวหงผู้เฒ่าผู้บ้าบิ่นจ้องมองตงซานเซียวหงที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยความเย็นชาในดวงตา เนื่องจากเป็นปีศาจเขาจึงไม่สนใจชีวิตมนุษย์ในสายตาของเขามนุษย์ก็เป็นแค่มดที่สามารถเล่นได้ตามต้องการ แต่ตอนนี้มดชนิดนี้กลับกล้าที่จะขัดใจเจ้านายของมัน เจตนาฆ่าที่โหดร้ายนี้ทำให้ใบหน้าของตงซานเสี่ยวหงวิตกกังวลมากยิ่งขึ้น เฉินฟางโบกมือไปมาอยู่หน้าผู้เป็นอมตะชรา และผู้เป็นอมตะชราก็ถอนเจตนาฆ่าอันเย็นชาของเขาออกไป คุณคือซานตงเสี่ยวหงใช่ไหม เฉินฟางจำหญิงสาวคนนี้ได้ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกันคือตอนที่จี้เย่จัดงานปาร์ตี้ อย่างไรก็ตามเขาจำชื่อเธอไม่ได้จริงๆ เขาเคยได้ยินเธอแนะนำตัวในงานปาร์ตี้ก่อนหน้านี้ แต่เฉินฟางกำลังดื่มอยู่กับจี้เย่และคนอื่นๆในเวลานั้นและเสียงของหญิงสาวก็เบาเกินไป แน่นอนว่าส่วนใหญ่เฉินฟางไม่สนใจ ฉันชื่อตงซานตงซานเสี่ยวหงกัปตันเราเคยเจอกันที่งานปาร์ตี้มาก่อน ใบหน้าของตงซานเสี่ยวหงเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความเขินอาย แต่ที่มากกว่านั้นเธอยังรู้สึกประหม่าอีกด้วย อืม ทำไมคุณไม่ใส่ชุดไทยมาโกะในเวลาทำงานล่ะ ตงซานเสี่ยวหงก้มศีรษะลงและมองไปที่เสื้อผ้าของเธอ จากนั้นก็รีบพูดว่า เครื่องแบบของฉันได้รับความเสียหายจากการยิง เครื่องแบบสำรองที่บ้านก็ซักไปแล้ว และอากาศก็ไม่ดีในช่วงนี้ดังนั้นจึงแห้งไม่มากกัปตันคุณช่วยอย่าหักเงินเดือนฉันได้ไหม เมื่อได้ยินคำตอบนี้เฉินฟางมองไปที่ตงซานเซียวหงสักครู่ และรอยยิ้มก็ค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา อย่ากังวลฉันจะไม่หักเงินเดือนของคุณ โดยธรรมชาติแล้วเขายังอ่านรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์การยิงและคิดหนักที่จะเขียนรายงานความยาว ห้าสิบ คำด้วย ถ้าฉันจำไม่ผิดผู้ชายคนนี้ไม่เพียงไม่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ยิงครั้งก่อนเท่านั้น แต่ยังมีผู้เสียชีวิตอีกสี่รายหลังจากการโจมตีตอบโต้เขาได้ล่าอาชญากรติดอาวุธแปดคนระหว่างทาง ความสามารถของคนคนนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการแสดงอารมณ์ตื่นเต้นและโกรธเมื่อได้ยินเสียงเพียงเล็กน้อย แม้แต่หัวหน้าแผนกก่อนหน้านี้ยังเลือกที่จะลาออกหลังจากรอดชีวิตมาได้ คุณมีจุดประสงค์อะไรในการยึดตำแหน่งในแผนกต่อต้านอสูร อัญประกาศคู่จุดจุดจุดเพราะเงินเดือนและโบนัสก็ใกล้จะหมดแล้ว ตงซานเสี่ยวหงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ตัดสินใจที่จะบอกความจริง ใครเป็นคู่ของคุณตอนนี้เขาเป็นใคร เป็นปีศาจดุร้ายในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มีตำแหน่งว่างสำหรับนักล่าปีศาจมนุษย์มากเกินไป ดังนั้นคุณหนูมาคิมะจึงมอบหมายให้ฉันดูแลปีศาจดุร้าย แม้ว่าคุณหนูดุร้ายจะเป็นปีศาจแต่จริงๆแล้วเขาเป็นปีศาจที่อ่อนโยนมาก ตงซานเซียวหงกล่าว อ่อนโยนมากเลยคะ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฉินฟางยังไม่ได้กล่าวทักทายสมาชิกปีศาจของแผนกต่อต้านปีศาจเลย จากนี้ไปคุณจะถูกโอนไปอยู่ในทีมของเขาและรับผิดชอบในการลาดตระเวนบริเวณภาคตะวันออกกับเขา เนื่องจากเป็นทีมโดยตรงของฉันคุณจึงสามารถพักผ่อนได้ หนึ่งสามห้าเจ็ด หรือ สี่ วันต่อสัปดาห์เช่นเดียวกับทีมฮายาคาวะอากิและทีมฮิเมโนะเฉินฟางชี้ไปที่เซียนชราแล้วกล่าวว่า เสี่ยวหงอาจจะมีปัญหาทางบุคลิกภาพอยู่บ้าง แต่ด้วยการขัดเกลาเล็กน้อยรวมกับความแข็งแกร่งของเธอที่มีอยู่แล้ว เธอก็สามารถถือได้ว่าเป็นมีดที่คมกริบเลยทีเดียว เมื่อเสี่ยวเสี่ยวหงได้ยินข่าวนี้ เธอไม่ได้แปลกใจแต่กลับหวาดกลัว ฉันทำงานแค่สามวันต่อสัปดาห์และเงินเดือนของฉันก็จะไม่ได้จ่าย ฉันเดาว่าคงได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เซียนชรากำลังพองเคราและจ้องมองอย่างจ้องมอง หากเป็นปีศาจตัวอื่นเขาคงไม่สามารถขอโอกาสทำงานให้กับเฉินฟางได้ รูปร่างหน้าตาที่น่าสังเวชของปีศาจปลาปักกระเป้าเมื่อมันอยู่ในร่างของเฉินฟางได้ถูกประทับลึกลงในหัวใจของผู้เป็นอมตะชรา การได้ทำงานร่วมกับเฉินฟางแม้ว่าจะเป็นงานที่ยาวนานถึง สามร้อยหกสิบห้า ปีก็ตามถือเป็นพรสวรรค์ ดีกว่าปลาปักกระเป้า เฉินฟางส่ายหัวและพูดว่าไม่เพียงแต่มันจะไม่ลดลงครึ่งหนึ่งเท่านั้น แต่ยังจะทำให้เงินเดือนของคุณเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าด้วย เมื่อได้ยินเช่นนี้เซียวเซียวหงก็ไม่ได้ที่จะยิ้ม ปากของเธอแทบจะยื่นไปถึงหูและเธอก็พูดว่ากัปตัน คุณเป็นคนดีมาก โยดการ์ดคนดีบวกหนึ่ง ปากของเฉินฟางกระตุกมันเป็นแค่บัตรคนดีสุดท้ายมันก็อยู่ในมือของเขาแล้ว ได้มีการสอนขั้นตอนการเปลี่ยนงานชุดหนึ่งให้กับเหล่าปูซี่ ซึ่งพาตงซานเสี่ยวหงไปที่ห้องเก็บเอกสารเพื่อทำการปรับเปลี่ยน เฉินฟางยื่นมือออกไปและรถตู้ไร้คนขับก็ขับเข้ามาหาเฉินฟาง เบาะนั่งคนขับเปิดออกโดยอัตโนมัติ ทิ้งเหล่าบูสีไว้ข้างหลังเฉินฟางขับรถออกไปพร้อมกับคนโง่ทั้งสอง เขาได้จัดงานปาร์ตี้กับจี้เย่และคนอื่นๆบทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สุขสันต์วันวาเลนไทน์ โบราณ หลังจากการปรับปรุงใหม่สิ่งอำนวยความสะดวกภายในร้านก็ครบครันกว่าเดิม นอกจากกาแฟแล้วบนบาร์ยังมีเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมาย กูเจี้ยนหยวนเปลี่ยนงานสำเร็จแล้ว บาริสต้าและบาร์เทนเดอร์ เฉินฟางสัมผัสสร้อยข้อมือที่ข้อมือของเขาซึ่งแปลงร่างมาจากปีศาจงู ด้วยเหตุผลบางประการปีศาจงูจึงสามารถรู้สึกถึงความหนาวเย็นอย่างอธิบายไม่ถูกได้อยู่เสมอ ปีศาจกระทิงในตัวฉันรู้สึกไม่สบายใจ คุณเฉินฟางคุณอยู่ที่นี่แล้ว เมื่อเห็นเฉินฟางลงจากรถตู้แต่ไกล คิริชิมะโทกะก็รีบวิ่งออกจากบาร์เพื่อทักทายเฉินฟางทันที สวัสดีตอนเย็นตงเซียง ชานโปรดช่วยฉันเตรียมส่วนผสมด้วย เฉินฟางยิ้มให้คิริชิมะตงเซียงและกล่าวว่า วัตถุดิบ เมื่อเห็นว่าเฉินฟางไม่มีอะไรอยู่ในมือ คิริชิมะโทกะก็รู้ทันทีว่าเฉินฟางกำลังพูดถึงส่วนผสมอะไร คุณเฉินฟางเนื้อปลาปักกระเป้าและเนื้องูยังมีเหลืออยู่ในร้านอีกเยอะ ฉันจะไปช่วยคุณแปรรูปคุณอยากทำอะไรล่ะ เฉินฟางพยักหน้าตงเซียงเข้าใจเขา ดาก้า ไว้จัดการเรื่องนี้ทีหลังดีกว่า เมื่อหันไปมองลูกค้าในร้านขายของเก่า แม้ว่าร้านจะเพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ แต่สามารถรักษาผู้ที่สนใจไว้ได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากงานฝีมืออันเป็นเลิศ ท้ายที่สุดแล้วอาหารปกติเพียงอย่างเดียวที่ผีปอบสามารถกินได้ตลอดชีวิตก็คือกาแฟ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาจะใส่ใจกับสิ่งนี้มากกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ เฉินฟางเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าแล้วหยิบปีศาจตัวเล็กๆสองตัวออกมาอย่างรวดเร็วได้แก่ปลาปักกระเป้าและวัว ปีศาจปลาปักกระเป้าจ้องตรงไปข้างหน้าอย่างมึนงง ปีศาจกระทิงจ้องมองด้วยตาโตมองไปรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นโดยยังไม่ตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่อง ปีศาจปลาปักกระเป้ามองไปที่ปีศาจวัวที่อยู่ข้างๆเขา ในที่สุดประกายแสงก็ปรากฏขึ้นในดวงตาที่หมองคล้ำของเขา และมีความโค้งประหลาดปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา ในที่สุดในที่สุดในที่สุดก็มีคนต้องทนทุกข์ร่วมกันแล้ว ปีศาจงูที่ข้อมือของเฉินฟางถอนหายใจด้วยความโล่งใจ แต่ไม่นานมันก็หายใจไม่ออกอีกแล้ว เฉินฟางเอื้อมมือไปดึงแหวนงูออกจากมือแล้วพูดกับคิริชิมะตงเซียงว่าหัวมันน่าขยะแขยงนิดหน่อยค่อยถอดออกทีหลังก็ได้ ดวงตาของปีศาจงูเบิกกว้าง เหล่าอสูรทั้งสามตกอยู่ในห้วงความคิดอันลึกซึ้ง ปีศาจคือใคร โอ้คุณก็เป็นปีศาจเช่นกันไม่เป็นไร หั่นเป็นชิ้นๆไว้ทำเป็นหม้อไฟแล้วก็ทำอาหารอย่างอื่นด้วย เฉินฟางสั่งสอนคิริชิมะโทกะ ผมเข้าใจแล้วผอมาจะเตรียมตัวให้พร้อม คีในไม่ช้าฮายาคาวะอากิและคนอื่นๆก็มาถึง พี่ชาย เฉินฟาง กัปตัน ฉันอยู่นี่ ทั้งสามคนไม่อาจแยกจากกันได้เลย บูสึจิมะซาเอโกะมาถึงจากโรงยิมด้วยรถยนต์ และอาริมะทาคาชิก็วิ่งกลับไปที่ร้านแอนทีคในชุดกีฬาของเขา โดยมีเหงื่อออกโชกเต็มตัว ตอนนี้เหลือเพียงแค่จี้เย่เท่านั้น เฉินฟางมองออกไปนอกหน้าต่างเป็นครั้งคราวเพื่อรอให้จี้เย่มาถึง ในไม่ช้าคนในสมัยโบราณก็จัดการกับปีศาจทั้งสามตัวและวางพวกมันไว้อย่างเรียบร้อยบนโต๊ะอาหาร เนื่องจากจี้เย่ไม่มาเฉินฟางจึงไม่หยิบตะเกียบของเขาขึ้นมา และไม่มีใครที่นั่นกล้าที่จะหยิบตะเกียบของตนเองเช่นกัน ยกเว้นปาวาหมอนี่ไม่เคยใช้สมองเลยเขาแค่เอาอาหารของเขามาอวดเท่านั้น เฉินฟางยังคงล่าช้าอยู่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ถึงเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไป ในที่สุดรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเฉินฟาง จี้เย่ปรากฏตัวอยู่หน้าร้านขายของเก่า เขาไม่ได้สวมชุดต่อต้านเวทมนต์ตามปกติ เขาสวมเสื้อแขนสั้นสีขาวและกางเกงโยคะรัดรูปด้านล่าง เขายังสวมเสื้อโค้ทสีดำซึ่งมีตุ๊กตากระต่ายแขวนอยู่ที่ด้านหลังของเสื้อโค้ทอีกด้วย เธอแต่งหน้าบางเบาอย่างอ่อนโยนบนใบหน้าและมีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำหอมบนร่างกาย เมื่อเฉินฟางเห็นเสื้อโค้ทดวงตาของเขาก็เป็นประกายเขาก็มีอันเดียวกันแต่เป็นสีขาว ถูกมอบให้เขาโดยจี้เย่การที่จี้เย่สวมใส่มันชัดเจนว่าเธอให้อภัยเขาแล้ว แต่ในไม่ช้านี้ เมื่อฮายาคาวะอากิและคนอื่นๆเห็นจี้เย่เข้ามาพวกเขาก็เปิดทางให้เฉินฟางอย่างตั้งใจ สวัสดีตอนเย็นครับจี้เย่เซนไป สวัสดีตอนเย็น จี้เย่ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม เขานั่งลงข้างๆเฉินฟางมองไปที่แก้วไวน์ที่ว่างเปล่าคว้าแก้วที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้วเติมไวน์ลงไป ประสานมือเข้าหาทุกคนหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าขอโทษขอโทษฉันมาสายมีรถติดเล็กน้อยระหว่างทางมาที่นี่ ฉันเลยมาช้าไปนานฉันจะลงโทษตัวเองด้วยไวน์สักแก้ว หลังจากนั้นเขาก็ดื่มหมดในอึกเดียว โดยไม่แม้แต่จะมองไปที่เฉินฟางเขาก็เติมแก้วของเขาอีกครั้งและดื่มอีกแก้วหนึ่ง จนหน้าของฉันเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆ จี้เย่กอดเฉินฟางและเอาปากของเขาแตะที่แก้มของเฉินฟาง ทุกคนที่อยู่ที่นั่นไม่แปลกใจความสัมพันธ์ระหว่างเฉินฟางและจี้เย่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งหรือสองวัน โดยเฉพาะฮายาคาวะอากิซึ่งถูกเฉินฟางทำร้ายที่โรงพยาบาลเพราะเหตุการณ์นี้มาก่อน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋าเสื้อโค้ทแล้วเริ่มถ่ายภาพมากมาย ใช้ได้ หลังจากดื่มแล้วผมเริ่มกล้ามากขึ้น ฉันทำมันจริงๆ เมื่อเห็นจี้เย่ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เฉินฟางก็ถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผู้อาวุโสจี้เย่คุณทำอะไร ปากของจีเย่โค้งขึ้นเป็นรอยยิ้ม ยกมือขึ้นและดื่มเบียร์อีกแก้วหนึ่งพร้อมกับพูดว่า ฉันเพิ่งส่งรูปถ่ายไปให้มากิมะ ปล่อยให้ผู้หญิงเลวคนนั้นงอนไปคนเดียวเถอะ ปากของเฉินฟางกระตุก ปาวาตระหนักด้วยสมองว่าเมื่อเขากลับถึงบ้าน เขาจะต้องทนกับการลงโทษของมากิมะอีกครั้งถึงแม้ว่าเขาจะมีความสุขมากและเฝ้ารอ การลงโทษก็ตามแต่ภารกิจต่างๆง่ายง่ายแต่ยุ่งยากหลังจากได้รับการลงโทษนั้นช่างไม่สบายใจจริงๆ คีฉากเปลี่ยนไป ในขณะนี้อมตะชราได้ยืนอยู่ที่ทางเข้าของส่วนปีศาจ มีลมหนาวพัดมา ตงซานเซียวหงยืนอยู่ข้างๆเขาโดยไม่กล้าที่จะพูดอะไรสักคำ จมูกของเซียนชราคอยดมกลิ่นของเฉินฟางในอากาศ หากมันเป็นร่างเดิมของเขาเขาก็สามารถกลับเข้าสู่ร่างของเฉินฟางได้โดยตรง แต่เขาทำไม่ได้เขาเป็นร่างอวตารของปีศาจซอมบี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปีศาจซอมบี้ ไม่ใช่ตัวตนที่สมบูรณ์ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้ความสามารถนี้ได้ ทางเลือกเดียวคือใช้วิธีการที่โง่ที่สุด ซึ่งก็คือการค้นหาอย่างช้าๆ โดยการดมกลิ่น กัปตันฉัน เราคอวอรอ ไปดูที่ไหน อาตงซานเซียวหงมองไปที่เซียนชราผู้ดูดุร้ายและถามด้วยเสียงสั่นเครือ เสียงของเธอสั่นเครือ กัปตันคนใหม่ที่ได้รับมอบหมายยืนนิ่งอยู่ที่นั่นโดยหลับตาและดมกลิ่นไปทั่วทุกที่เหมือนคนโรคจิต ในมื้อเดียวเขาต้องกินข้าวกับลูกกี่คน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า